เสาหลักเสาที่สามนะครับก็คือการคูณพหุนาม คือคือหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่ป๊อปครับทุกวันนี้ผมก็คูณพหุนามเป็นนะก็อยู่มสองมสามก็คูณเป็นนะแต่ว่าเอาจริงๆนะน้องๆถ้าน้องคูณเป็นนะน้องต้องคูณคล่องแล้วคูณได้ชนิดที่ว่าแบบเห็นปุ๊บแล้วแบบ ตอบได้อะ อันนั้นมันคือ ดีที่สุดอะนะครับอ่ะมาดูแบบ basic สุดก่อน basic ที่สุดก่อนนะ basic ที่สุดก่อน เราเคยเรียนมาตอนประถมเรื่องของการแจกแจงเช่นถ้าพี่ป๊อปมีห้า คูณด้วยสี่บวกสาม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องแจกห้าเข้าไปถูกไหมครับก็จะเป็นห้าคูณสี่ เนาะบวกด้วยห้าคูณสามก็คือแจกห้าเข้าไปทั้งทั้งหมดทุกตัว ฉะนั้นเจ้าพหุนามก็มาเหมือนกันคอนเซปต์เดียวกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาดูแบบเบื้องต้นก่อนนะครับ สอง เอ็กซ์ คูณด้วย x บวกห้า จะบอกว่าอย่าดูถูกอย่าดูถูกการคูณพหุนามเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราคูณคล่องวันที่เราไปเรียนเรื่องแยกตัวประกอบพหุนามมันจะได้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันแจกเข้าไป คราวนี้ทักษะการคูณพหุนามที่ดีก่อนที่หนูจะคูณพหุนามได้ดีสิ่งที่หนูจะต้องมีเลยคือเลขยกกำลังครับ เลขยกกำลังคือสิ่งที่หนูต้องมาก่อนการคูณพหุนามถ้าหนูเลขยกกำลังดีดีแบบชนิดที่ว่าดีมากด้วยนะ เหมือนเดิมนะดีชนิดที่ว่าดีมากไม่ใช่ดีแบบดีน้อยๆอ่ะต้องดีมาก เพราะถ้าหนูเลขยกกำลังดีหนูไปคูณพหุนามหนูจะคูณได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าวันนี้ใครอยากจะแก้ไขพื้นฐานและรู้สึกว่าพื้นฐานเนี่ยเรากำลังจะสร้างตึกชั้นบนๆแต่ข้างล่างช่างแบบละหลวมเหลือเกินหนูไปแก้ตั้งแต่ บวกลบ คูณหารบทแรกเลยของม หนึ่งไปแก้เลขยกกำลัง ไปแก้สมการเนาะไปแก้ของเราเนี้ยก่อนจำนวนจริงด้วยรูทด้วยพอแก้พวกเนี้ยได้แล้วมาตอบพหุนามมันจะงามมากมันจะแบบ ก้าวกระโดดเลยนะครับอ่ะโอเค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  สอง เอ็กซ์ คูณ x ก็ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองเนาะ x คูณ x ก็ x สองตัว x ยกกำลังสอง ก็เป็น สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ คูณห้านี่ สอง เอ็กซ์ คูณด้วยห้าเราเลขมาคูณกันห้าคูณสองเป็นสิบเหลือ x ก็ สิบ เอ็กซ์ ครับ นี่แบบนี้ ไปเรื่อยๆ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง y คูณ xy บวก ห้า เอ็กซ์ อ่ะมา ก็แจกเข้าไปนะเวลาแจกก็แจกเข้าไป แจกเข้าไปอ่ะดู สาม เอ็กซ์ กำลังสอง y คูณด้วย xy ก็รวม ก็เป็น สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสาม y ยกกำลังสองเก็ตปะ สาม เอ็กซ์ กำลังสาม y กำลังสอง บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสอง y คูณ ห้า เอ็กซ์ ก็สาม ห้า สิบห้า นะครับ x คูณ x x กำลังสองคูณด้วย x ก็ x กำลังสามแล้วก็ y ก็เป็น สิบห้า x กำลังสาม y นะครับนี่คือการคูณแบบ basic การคูณที่เป็นแบบกึ่งๆมีตัวหนึ่งเป็นเอกนามแล้วคูณด้วยพหุนามมันทำแบบนี้แหละ concept คือทำแบบนี้อีกสักตัวหนึ่ง ลบ สี่ เอ็กซ์ คูณด้วย ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง y กำลังสามลบ เก้า เอ็กซ์ วาย บวกหนึ่ง สิ่งที่ you จะต้องระวังและ concern ก็คือเจ้าเครื่องหมายลบ เวลามีเครื่องหมายลบทุกครั้งเวลาแจกเข้าไปเครื่องหมายจะต้องเปลี่ยนตรงข้ามทั้งหมดนี่คือจุดบอดหนึ่งจุดเลยเวลาที่เด็กๆเจอเครื่องหมายลบแล้วเด็กๆลืมแจกเข้าไป พี่ป๊อปจะบอกว่าแค่แบบฝึกหัดที่มีเจ้าตัวลบปะหน้าอยู่อย่างเงี้ยพี่ป๊อปให้เด็กทำแบบโห คือใช้คำว่าหลายสิบข้อ ทำจนชนิดที่ว่า ขอโทษนะเอ็งไม่ลืม จริงๆเพราะว่าสุดท้ายถ้าน้องมาทำข้อสองข้อมันทุกอย่างมันคือความฉาบฉวยน้องต้องทำไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะแบบเฮ้ยกูไม่ลืมละประมาณนั้นเลยอ่ะมา ก็แจกเข้าไปเวลาแจกแจกหมดนะ แจกหมด เริ่ม ลบ สี่ เอ็กซ์ คูณ ห้า เอ็กซ์ กำลัง สอง วาย ลบคูณบวกต้องได้ลบก็จะเป็นลบ สี่ ห้า ยี่สิบ แล้วก็ x ยกกำลังสามแล้วก็ y ยกกำลังสามลบ ยี่สิบ x กำลังสาม y กำลังสาม นะครับ ต่อไปลบคูณลบเป็นบวกนะครับใส่บวกไปก่อน สติก็ต้องมีนะเรื่องเครื่องหมาย นะตัวนี้ก็สี่ เก้า สาม หกนะครับแล้วก็ x คูณ x ก็ x กำลังสองก็เป็น สาม หก x กำลังสอง y ครับ แล้วก็สุดท้ายลบคูณบวกได้ลบ นะแล้วพอมันคูณด้วยหนึ่งก็ชิวเลยก็ลบ สี่ เอ็กซ์ ได้เลย นี่คือสิ่งแรกที่น้องๆอ่ะจะต้องฝึกบ่อยๆฝึกให้คล่องๆเดี๋ยวเด็กๆแคปตรงนี้ไปแคปตรงนี้ไปแล้วฝึกพูดปากเปล่า นะครับ